สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
จักอิหยังแหน่
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL มาแล้วเป่งเปะเป่งเปะมาแล้ว
เจ็บขาบ่ดี
บาดสีเกิบไหมฮาแดกดัก
ใส่เกือบ
วัยรุ่นเขาใส่เกิบเสียละ
ใส่เกือบ ใส่เกือบฉีบบ่ได้
เอามานั่งผิดมานั่งผิดมานั่งแจ้งมานั่งผิด
ใส่เกือบฉีบ
เอามาเบาอ่าเรื่องเฮาสิเฮ็ดกับข้าวนี่สิเมากับข้าวนี่มาที่ถือเลขจักหน่อยนี่
โอ้สิเฮ็ดก็บ่ยังหลายดอกผู้เฒ่าประมาณสิบกว่าคนยี่สิบคน
บ่แล้วเนาะ ถ้าถือเลขก็ถ้าเลขออกนี่งบเป็นหมื่นพุ่นแล้วเนาะเฮ็ดกับข้าวเนาะ
โอ้สิไปเลี้ยงผู้เลี้ยงเบิดบ้านติ
เออ เลี้ยงหมดบ้านพุ่นแล้วเนาะ
บ้าสาธุถึงเนี่ย
สาธุสาธุ
คันมันออกอีหลีวะ
<laughs> ออกอยู่จักสิออกตัวไหนล่ะ <laughs>
เออออก
สาธุออกตัวซื้อนี่ล่ะ
ออกตัวซื่อนี่ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกมีแต่แกงไก่กับลาบงัวเท่านั้นล่ะ
อืมอืม
กับน้ำส้มน้ำอัดลมสิไปซื้อแต่วันที่สิบพี่ละยามยามยามมื้อแลงสิไปแมคโคร
แม่น แม่น
ไปแมคโครไปซื้อของแมคโครมื้อนั้นไปเบิ่งของแมคโครก็จังถือก็อยู่กันทำบ้านเฮา
โอ้ยถูกกว่าถูกกว่า
เออถือกว่ารถอยู่ห้าสิบบาท
อืม
ห้าบาทสิบบาทหลายอันต่อหลายอันมันก็ถือก็อยู่ไม่ว่าไปเบิ่งกับพุ่นล่ะ
มาฮอดตอนไหนนี่
ฮอดมาหัน
มาฮอดวังใดหั่นล่ะพากันไปย้ายหอลูกแล้วก็เลยพากันเลยเลยมาเลยแม่นเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนหม้องพักใหม่เดี๋ยวนี้เพิ่นมาพักอยู่รอหลังโรงพยาบาลเพิ่น
หออยู่ไสอยู่สารคามบ่ อ๋อ
เพราะว่าหม้องเก่ามัน
อ๋อ
หม้อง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 เก่ามันแพงว่าซั่น
แพง หม้องนี้มันถูกกว่า
อือๆๆๆ
หม้องนี้มันถูกถูกกว่ากันห้าร้อยต่อต่อเดือนเพิ่นก็ประหยัดกว่ากันเพิ่นว่า
กันห้าร้อย
อืมๆมันไกลกว่าอีกแล้วมั้ง
ห้องก็ส่ำกันดีคือกัน มันใกล้กว่ากันอีก
ไกลกว่ากันอีก
อ๋
นี่แม่ซ้ำโรงพยาบาลเห็นซ้ำบ้านบอสนี่ไหม
อย่างไปก็ได้แม่นบ่
ย่างไปก็ได้
อ๋อมันก็อยากแบบสะดวกสบายเนาะ
แม่น
หนึ่งแล้วบ่ได้ขี่มอไซค์บ่ต้องเปลืองน้ำมัน
หม้องเราอยู่หั่น
อืม
หม้องเราอยู่อยู่เก่านั่น
มีแต่พยาบาล
หม้องเราอยู่อยู่อยู่หม้องหม้องหม้องเก่านั่นคนจะว่าส่วนมากมาพักก็เทิงกินเหล้าโอกเอกโอกเอกแล้วว่าบ่แล้วนอนพังเที่ยวพ้องด่ากันว่าซั่นแล้วว่า
อืม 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 อืม
เออพ้องผิดกันมองหันมองเราอยู่นี่มีแต่พยาบาลมาพัก
อ๋อสิแม่นแล้วมันไกล
มันมีแต่ผู้หญิง
มันใกล้แล้วมีแต่ผู้หญิงมาพักเขาพักมาแล้วเขาก็เขาเจ้าอยู่เขาเวียนเขาหยังแล้วเขาเจ้าก็มานอนพักผ่อนเงียบมิดอีติ่ง
อืม ผู้ใดที่
คือ ก็เลยว่าซ้ำกันกับอันบ่มีคนอยู่
อา มันก็เงียบแหล้วเนาะเขาเขาเขาอั่น
มันเงียบพอเขาเจ้าเขา
เขา
เขาพัก
อ่อนเวียนเขากา
ต้องการพัก
ผ่อนเนาะ
พักผ่อนเขา
ผ่อน
อืม
เจ้ามานอน
ต้องการพักผ่อน
โอ้ผู้
พา
เนาะ
ใดถามหาอาจารย์หวังมาแล้วเด้อครับ
กันไปเบิ่ง มาแล้วสิมาซ้อมเหมือนนำเพิ่นผู้นี้ล่ะ
งวดนี้ เพราะว่าอั่นอยู่แต่บ้านแล้วบ่มีเงินซื้อข้าวกินแล้ว
<laughs> มีแต่บ้าน
แต่รายจ่ายเนาะ
เออ
มีแต่รายจ่าย
ว่าหั้นก็รายจ่ายอุ้ยหมดบ่น้อยเนาะ
เงินบ่น้อย
อืมฮ้วย
เทิงม้างเรือนเทิงถมดิน
ฮ้วยลองเบิ่งซั้นแหล้ว
นี่นะเทิงถมดินถมหยัง
หมดบ่น้อย
อืม
ตั้งแต่ค่าถมถมดินก็เบิดเจ็ดพัน
อืม
ทั้งค่ารถดดดัน
อืม
ขนาดน้อยๆเด้
ค่ารถดันเขาเอากล่องจักบาท
กองละห้าสิบ
กองห้าสิบ
อ๋อ
อืม
ห้าสิบโอ้ได้ก็หลายบาทเติบเลยเนาะเกือบพันพู้นเดะเนาะพันพู้นแหล้วเนาะ
แปดร้อย
แปดร้อย
อืมเกือบพัน
อืม บัดบัดบัดที่แรกว่ามันสิเอาสามสิบบาทคือเพิ่นที่บัดเพิ่นมันเลยว่าเอา
อืม
อืม
กองละห้าสิบเออก็เลยให้หลานไป
อืม อืมก็
บ่เป็นหยังดอก
ธรรมดา
แต่ดินเดี๋ยวนี้ก็แพงเนาะ
คันแม่นเอาสะกองละห้าสิบเฮาก็บ่สะดอกเอาบักจกสะลงเบิ่งซะแล้ว
โอ้
เออ
แซ่บ
เอาเอาบักจก
เจ้าอีแล้วไปเดี๋ยวนี้
เอาบักจกสะกองละห้าสิบข่อยก็บ่เอาเด้
บ่เอาแล้วเนาะ
เฮ้ยบ่แม่นนั่นเนาะ
อันนั้นเขาปรับให้พร้อมเนาะ
รถมันช้าคาหยัง
นี่นี่เขาปรับให้สภาพนั่นพร้อมเรียบร้อยก็เลยว่าเออมันก็เป็นตาจ้างอยู่ดอก
อืม
แต่ดินก็ลดละสามร้อยห้าสิบพู้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มีสามร้อยห้าสิบแต่ว่าเขาเจ้าใส่มาบ่เต็มใส่มาแล้วปุกขี้
โอ้มันแพง อ้าวมันก็สิมีอันอีนี่มันอยู่จกบาทหนึ่งสองบาทเท่านั้นเด้
แม่น
เออ
อเขาบ่ได้ใส่หลายเดะ
แม่น
บ่แม่นบ่บัดแจ้นความความฝากซี่ไปหั่นคือยังพูดบูลูบูลูไปข่อยเบิ่งคันมันพูดบูลูบูลูสิบรถก็เต็ม
บ่ พูดอยู่ว่าทางกลางทางข้างมันบ่ใส่เด้
ทางหน้าก็บ่มี
อันนี้
เออ
ดิน
ก็น่าก็มีมีแต่แตงดากอ่อนรอดมาเทจอกลงข่อยว่าห้อยดินไปหาหยิบมาจะใส่นอกว่า <laughs> หน่อยละหายซะ
ทางหน้าก็บ่มีดิน
โอ้ให้เป็นพันหยอดบันยานบ่ได้พ่อสิบห้ารถบ่ข่อยระวางสิ
อืม สงสัยสงสัยดินมันอึด
คันสิเอามาเต็มเต็มรถนี่มันสิมีอยู่สิบรถซะมันมันสิบ่พอ
บัดนี้ บ่ พอดีมาพอดีมาฮอดสิบหกรถว่าดินหมด
เออมาดินเบิดว่าดีว่าแต่เออเบิดเบิดก็เอา
สงสัยมันยอมบ่
ป
ตัวนี้ล่ะ
พอ
ปกติมันสิบรถแล้วมันแบ่งเป็นสิบหกรถ
เออ
เออ
<laughs>
ทุกข่อยว่าสิบว่าสิบห้าเด้เพิ่นยันยันยันบ่พอเพิ่นเลยยอมเอา
เออ เออ
เคยใส่อันละสองเจ้าบุกี้บัดนี้เอาละบุกี้กับพ่อเฮามันสิบ่พอสิบห้ารถที่แม่นนี่สั่นบุ
เออเออ เออ
โอ้ยข่อยว่าหน่อยพวกรอยอยซ้ำรถอยู่นี่แม่อยู่เทจอกลงมา
อืม
เอาขวางดินซะมาหน่อยไปหนาแต่จะเร็วสิ
อืมเอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มา
โอ้ ย กินข้าวแล้วมื้อเช้าเลยกินข้าวกับอันป่นอีปู
โอ
กับปิ้ง้ไก่เจ้าให้อะล่ะ
ป๊าดบ่ทันได้กินบ่
บ้านกินพาพากันอุ่นกินมื้อเช้า
อืมแซ่บบ่
มื้อมื้อมื้อคืนพากันกินลาบบักหอย
เออหอยหอยอันที่เฮ็ดมื้อวานนั่นบ่
หอย นั่นข่อยเอามาใส่ไฟแต่ตำใส่บักฮุงอยู่นั่นข้าวอีปูดอง
บ่ายๆเนาะ
เออนี่นี่เที่ยงเที่ยงให้มีดูไปตำบักฮุงมา
บ่ายๆบ่ายๆบ่ายๆ
เออตำใส่บัก
ข้อยก็กำลังกินข้าว
เจ้าจะมากินน้ำกัน
อืมบ่ายๆพู้นล่ะจักบ่ายสองพู้นล่ะ นี่มันกำลังสิเที่ยงเนาะ
เออกำลังสิเที่ยงประมาณบ่าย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 โมงกว่า
บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งซะ
เออเออ ไปกินมื้อนี้พนักบอลล่ำขอซ้อมมามื้อนี้
บ่ดอก
เพิ่นนัดวันที่สอง
โอ้น้ำวันที่สอง
วันที่สอง
มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่น
มื้ออื่น วันที่สอง
อืม
วันที่สองบ่ายโมงเอ๊ยบ่ายสองบ่ายสอง
โอ้
บอสเพิ่นสิประชุม หมอลำ
ได้ได้ก่อนลำนำเพิ่นไป
อาจสิล่ำเป็นเลี้ยงพร้อมติเป็นเลี้ยงพร้อมติเจ้าได้ขวัญรับเจ้าได้บทบาทอีหยัง
คือคือเห็นอันถ่าย YouTube ว่าแบ่งก่อนลำแจกก่อน
ว่าเพิ่นให้แต่ตัวหลักๆตั่ว
โอ้
เจ้าก็สิบ่รักว่าเป็นพ่อพญา
บ่บ่เพิ่นว่าเพราะว่า เพราะว่าอั่น เอ โอจั่งซี้เขามาเล่นเป็นอีนี่เดะ
โอ้ติ เออเออ
เต้
ศิศิลปินรับเชิญเดะเขามาเล่น
โอ้
เออบ่แม่นอั่นทีมงานเราเดะ
ทีมงานเฮาบ่ได้เล่นนำติ
ติ
เล่นเล่นนำแต่ว่าเป็นบางคน
อาจสิเป็นตัวประกอบติ
อ่าเป็นบางคนแต่ว่าตัวหลักๆคือพระเอกพระรองเพิ่นหั้นนะเพราะศิลปินเพิ่นมาเล่นแจม
อืม เจ้าก็สิเล่นก็แล้วเจ้าบ่ทันได้ได้บทซื้อดอกเพิ่นบ่ทันว่าให้
พ่อยุทธบอกข้อยแล้ว
เออ
เด็กเลี้ยงควาย
ว้า
เด็กน้อยเลี้ยงควาย
<laughs>
บ่าวเอกบักเอกว่า ผมไปนำเด้อผมไปนำเด้อ บักเอกมัน
โอ้สิไปเป็นหมู่บักงอกกระดำติ
อืม
โอ
เออ
เออเออ้เด็กเลี้ยง
ไปไป
เออเด็กเลี้ยง
ควายเด็กน้อยเลี้ยงควาย
เป็นหมู่
ควาย
เออเป็นเรื่องง่อยเป็นหมู่ของ
เออ พ่อยุทธบอกแล้ว
เฒ่าเงาะเฒ่ากำกระดำ
พ่อยุทธบอกแล้วกานต์ชัยเป็นเด็กเลี้ยง
โอ้
อัน
ควายเด้อเพิ่นว่า
ซุ่มซุ่มเลี้ยงควายนี่ของยายยา
บ่อยากเราใส่เสียมาห้อมซะแล้วสบายดีจงเสียมาห้อมนุ่งผ้ากระสันมาห้อมผ้าดำมัดแอวแล้วเลย
แม่น โอ๊ยสำบายแล้วเนาะ อืม
ซุ่มเลี้ยงควายนี่เป็นของยาย
ว้าคือสิหากินง่ายแต่ว่า
อาศัยว่าอาศัยว่าจิ
ยาแม่นบ่
เออเป็น
ของยายยาบัดนี้ไอ้เงาะนี่เลยไปลักกินห่อข้าวให้หยังก็ว่า
อันอัน อัน อันอัน อันสาวจันทร์กังโกบเล่นได้อยู่เดะเนาะ
ได้
โอ้
เออๆ
ได้ได้มันเป็นหยังหรอก
แจ๋วๆ
เคยเล่นอยู่เดะล่ะ
เคยเด่น
เพราะเพราะว่าสิร้อง วันที่ตอนเต้ยลาวันที่
เออเล่นก็ได้ได้
ร้องกับบ่าวเอก
อืม
เพราะอั่น เพิ่นสิมีแนวมาให้หั้นนะ
โอ
ขอเพล้งสาวจันทร์กังโกบร้องกับบ่าวเอก
ที่ โอ้
ข้อยร้องได้แล้วเนาะข้อย
เจ้าก็
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่สาว
เออ
เนี่ย
จันทร์นั่งซึม
มื้ออื่นเจ้าก็เต้ยโลดตั่ว
มีแฟนแล้วเขาก็ลืมแต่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 มันก็ม่วนเดะล่ะ
ม่วนตัว
อืม
ไปบัดตะกี้ไปเล่นเล่นเล่นไปกับไปพรศักดิ์กับมีตัวข่อยนี่หรอก
บ่อืม
แม่นไปกับไปกับอาจารย์สยามพ้นไปเล่นให้เล่าดูหลายหม่องหลายแก่ไปเล่นพรศักดิ์เล่นไปกับให้เล่าสองคนสามคน
อืม เอาเราเรามาสรุปกันแล้วบ่ายโมงครึ่ง ตำส้มตำเนาะ
เออตำส้มตำ
ข้าวเหนียวมีอยู่
เจ้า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 ว่าไปหาผักเกษตรหาผักมากลับได้ด้วยมั้งมีผักปะ
ข้อยสิ
บ่ได้เก็บได้มีมีผักกาดขาวจากหัวนี่ดีอยู่ร้านมีบ่
จัก เดี๋ยวข้อยสิไป อั่นเพราะ
ไปหา
เพราะว่าข้อยสิไปห้อง เดี๋ยวข้อยสิแวะซื้อใน ในหมู่บ้านมาดอก
เอาเอาหา
ผักกาด
หาผักกาดมากลับเลย
อืม ผักเกษตรนี่คือสิยากดอก
บ่พอดี
บ่มีคนขายดอกเนาะผักเกษตรเนาะ
บ่แล้ว
มีอยู่ข้างทางนั่นแหละมันบ่ได้เก็บมาผู้ใดเอา
ไปหาข้างทางเนาะ
โอ๊ย
ผักเกษตรมาขายมันสิมีคนซื้อแล้วไปหาผักเกษตรเนาะ
เจ้าคือบ่เก็บมาซั้น
ข่อยลืมเข้าข่อยก็ขี่รถไงข่อยว่าได้แน่มาข้างทางเนาะมื้อ
โอ้เจ้าเอารถใหญ่มาบ่มื้อนี้
ข่อยขี่รถซักกะโยงมามื้อเนี่ยนั่นจอดอยู่ฝากระโปรงเปิดอยู่นั่นข่อยมาจากสาขามข่อยเลยเลยเลยมาเลยข่อยมาแว่เฮียนเขานึง
อือ ๆ ๆ ๆ ข้อยก็ว่าอยู่แนม แนมมาบ่เห็น อั่น รถมอไซค์เจ้าซั้นดอกหวา
ข่อยเก็บอันอันเท่าข่อยข่อยข่อยเลยขี่รถไงมา
ป๊าด ใกล้สิเซาแล้วตั่วเนาะยุบแล้วเนาะ
อืม
ยุบแล้วพี่น้อง
เขาเจ้าว่าบ่ให้ย่างแล้วมันได้ย่างบ่ได้แล้วมันอยู่ขาเนาะขันบ่ย่างมันสิไปขี่ไปเยี่ยวเลยติ
คัน คันสมมุติว่ายายดูบ่มา โอ้ เตะเมียเพิ่นนะนี่เนาะเตะ
แม่น
อืม
เมียโชว์เพิ่นสิว่าเดะนี่เนาะ
เออ
เตะเตะเมียเราเลยเอาสากกระเบียรับสิวางเสียละ
<laughs> เออ เดี๋ยวเขามาจักหน่อย อั่น สิหาแนว อั่น มีปลาเผาบ่
เอาหาหาหาผักมากับตำบักสม
มีปลาเผาบ่วะแถวใด
อยู่พู้นแหล้ว
ปลา
โอ้ย
บ้านแพงพู้นน่ะ
กินบ่ปลาเผา
เอาก็ได้กินขันเสื้อ
อืม ๆ เดี๋ยวสิซื้อมาจักโตหนึ่งจักหน่อย
เออซื้อตัวน้อยจักสิบบาทก็ได้ทำฝ่ามือนี่
อืม บ่ ตัวละห้าบาทหั้นเนาะ
อืม
เออเออตัวตัวสี่ห้าบาทก็กินกินบ่บ่ดอกอืม
สิเอาหยังตัวใหญ่แท้ มาลุ้นเลขบัดนี้เว้ย
แต่ว่าตำแต่ว่าตำเอาแต่ว่าเอาเอามาไม่ไม่ฮ้อนแซ่บอยู่
อืม
นึกว่าคือ
เอามาแล้วมาตำหูกินเลย
เนาะเจ้าที่อยู่หั้นบ่ฝันบ่หยังก็บ่มาบอกเลข
สิฝัน
นอนมี
บอกเบอร์จักเม็ด
นอนแต่ว่าก็ตายแล้ว
สิฝันจั่งใดเพิ่นบอกแล้วเนาะ
นอนมิดซีรีอยู่
แล้วมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกแล้วเพิ่นเข้าไปหาข่อยบ่ได้ดอก
อืม
ถ้าข้างก็มีแต่พระเขาว่าเป็นกูหนึ่ง
บ่
ทางเทิงก็จะว่ากระตุดกับห่านพระนางอ้อมไล่ซ้ายอยู่
เมื่อวานเจ้าว่าไปตายแล้วเนาะ
บ่
เออเขาจะไป
บ่
เมื่อวานเจ้าว่าไปตายแล้วเนาะ
ตายมันก็อยู่นั่น
เออ
เออวาน
ข่อยว่ามันอยู่โบสถ์กับว่าหลายปานนั้นเพิ่นบ่กล้าเข้าไปดอก
กูใด กูใดคนออกมาหมดเนาะ
เออ
ไปล่ำวัดใดก็เก็บมาไว้เนาะบัดนี้มือเพิ่นไปย้ายวัดไม่เพิ่นนอนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้านละแต่ว่าเอาพระเฮี้ยงข้างขอยว่ามันอยู่สามโบสถ์มาร่วมกันอยู่นั่นก็ว่ามีแต่มีมีแต่พระเลี้ยงกันละไส้
<chuckles>
เทิงหัวก็มีแต่อันเดียว
อาจ
หอยย่ำยางอยู่มีแต่เดียวเดี๋ยว
เฮ็ดฮ้านไว้
อืม
คันแม่เจ้าก็ไปเจ้าที่หัวคนข่อยวะเอออยู่กูข่อยนอน
อาจารย์ อาจารย์ทินก็มื้อไลฟ์มื้อนั้นเนาะ โอ้
เออ
คิดฮอดอาจารย์บังเนาะ คิดฮอดอาจารย์บังเนาะ
เออ
บ่ได้ยินเสียงเลาเพิ่นว่า มีแต่คนคิดฮอด พี่น้องก็คิดฮอด ไคอยู่ อั่น ไลฟ์แล้วพู้น พู้น สิบเก้ายี่สิบพู้นบัดนี้
อืมมันโดนอยู่บัดนี้
โดน
เนี่ยปะเนี่ย
มีมีจ้อกันแต่
แม่น
โอ้เออ
นี่ล่ะ
เออ
มีมีจอกันเอา
มีเจ้าแต่นี้แหล้ว
โอ้มีจอเพิ่นคือเฮ็ดจอแท้
ห้าหก เพราะ เพราะว่า อั่นบอสเลาสิพักผ่อนเลาว่า
นัดมาแล้วเดะ อา
พักสมองจักสิบกว่ามื้อเลา
เออเออแม่นให้รับบุหมู่ดนตรีก็อยากพักคือกันมี
บัดนี้ อั่น บัดนี้รอบหน้าก็โอเค มีแต่หมอลำซิ่ง
ติ
มีแต่หมอลำซิ่ง มหกรรมหมอลำซิ่ง
โอ้สิเฮ็ดแบบสไตล์ใหม่ๆ
แม่น เฮ็ดแบบมันมีแต่หมอลำซิ่ง
อืม
จวดอย่างเดียวหมอลำซิ่ง
เออเออก็ดีกัน
บ่ได้แกะดอก ก็สิแกะนิด
เขาสิ
แต่แกะ
หน่อย
แกหาก่อนตลาดเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ
เพลงนิดหน่อยก่อนตลาดคือเก่าหั้นล่ะ
อืม อืมแต่ว่า อั่น มีเด่นชัย กุ้งสุภาภรณ์
มาส่งของเขา
สิหิผัวมาหยังก็ได้หมดล่ะเนาะก็มีหมดแล้วเออ
อืม อืมอืมเออ
แล้วก็มีอาจารย์ไพบูลย์ มีใหม่ พัชรี
โอ้
มี อ่า โอ้หลายคนอยู่แต่ว่ามีแต่หมอลำซิ่ง
โอ้
อืม
มหกรรมหมอลำซิ่งเพิ่นว่า
โอ้สิเอาหมอลำซิ่งมาร่วมกัน
อืมร่วมกัน กับผู้ละครึ่งชั่วโมงผู้ละยี่สิบนาทีก็ว่ากันไป
อืม ครับ ของส่งส่งผู้ใดครับ
ของ
คือบ่โทรหาเพิ่น
ผู้ใดเกาะ
ณัฐวุฒินั่นเด้นางยุ่น
เออ
เฮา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 เองมันสั่งอันเสียสะได้มาให้เมียมันติ
อืม สรุปแล้วบ่ายโมงครึ่งเจอกันเขาสิออกมาบ่ายโมงครึ่ง
โอเคอย่าออกมาช้าเด้
โอเคโอเค
โอ้บ่ช้าแล้วเนาะ
อสิไปฟานมะคุงท่า
บ่ว่าที่ฟ้า เอาสิเบิ่งนาฬิกาบ่าย
บ่ายโมงสิไปฟานมะฮุง
บ่ายบ่ายโมงจะมาเลย
ข้อยเป็นคนที่ตรงเวลาบ่ายโมงสิบห้าข้อยก็ออกมาแล้ว
เออแม่นอยู่
เออ
ข่อยก็เป็นคนกินไว้ก่อนเวลา
อืมเจ้าอย่ากินก่อนก็แล้วกัน บักหอย
ว่าขันบ่มีปลาเผาข่อยก็บ้านกินแล้วเนาะข่อยก็ว่าแต่ว่าจะรอกินปลาเผาเนาะ
อืม เผาปลาเข็งนั่นแหล้ว
โอ้ยปลาเข็งซีพี่แห้งแห้งแห้งตัวใหญ่เด้
อุ๊ยปลาเค็งแซ่บเด้อ
<laughs> บ่
อตาบึ้งครึ่งซ้ำ
อืม
เนาะปลาเค็งแซ่บกว่า
ขันมีปลาเข็งซีพี่จังซี่เด้
อยู่แถอยู่แถวทางนี้เขาขายอยู่เดะทางทางไอ้นี่เนาะ
ปลานิล
เออขันมีปลาเข็งซีพี่เนาะเอาหีบนึงพอเลย
อืม
ตัวตัวใหญ่มึงครึ่งอัน หีบละสองสามร้อยดอกไม่แพงดอก
ว่าสิซื้อหีบละห้าร้อยพู้นแหม
เดี๋ยวไอ้นั่นมามามาเอามาเอามามาข่อยไปซื้อก็ได้
เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้เป็นหยัง เอาจั่งซี้เป็นหยัง หลังจากเลขออกเราจั่งกินเป็นหยัง
มันสิบ่ได้กิน มันสิบ่ได้กิน
เลยสิเลยสิได้บ่ได้กินเด้บัดนี้
มันสิบ่ได้กิน มันสิอัน หน้ายากก่อนมันสิบ่ได้กินมันสิคิดน้ำเงิน
หลังจากเลขออกเราจั่งกินเป็นหยัง
บ่อันนั้นก็เอาไว้แต่คุยกันทีหลังอีก
หลังจากเลขออกอีกเที่ยหนึง
เอ้า
เออ
เออ
หลัง
หลัง
เออ
หลังจากเลขออก
หลังจากเลขออกเฮาจังคุยกันแต่ว่าได้กินก่อนเลขออกเกิน
เดี๋ยว หลังจากเลขออกบ่เห็นหน้ากันเลย
เออ
เราไปเห็นหน้า
ไปไผไปมัน
หลังจากเลขออกนี่อีกเที่ยหนึง
ได้ยินแต่ว่าโทรไปได้โอ้ยโอ้ยว่าได้
อืม
มา <laughs>
เอ้าพ้อกันพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
พอกันคลิปคลิปหน้า
อาจารย์หวังมาแล้วนะครับผมเอ้าขอบคุณอาจารย์หวังนะครับผมขอบคุณเดี๋ยวจักหน่อยก็เตรียมตัวซ้อมเนาะ
มาแล้วมาสอบน้ำทีมงานแล้ว แม่นต้องหน่อยเตรียมตัวสอบรอบมันหมู่พะนะ
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับยายดูครับสวัสดี
ค่ะ